กลับเข้ามาช่วงนี้ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเพจ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก สถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะครับบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหพันธรัฐรัสเซียนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟได้สนทนาผ่านทางโทรศัพท์กับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐของราชอาณาจักรไทยนายดอนปรมัตถ์วินัยทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับโอกาสในการพัฒนาความร่วมมือในระดับทวิภาคีในเวทีระหว่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งรวมถึงความร่วมมือภายในกรอบพหุภาคีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทั้งสองท่านให้ความให้ได้กล่าวถึงประเด็นความขัดแย้งในยูเครนและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนประเด็นต่างๆในความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีซึ่งในปีนี้ถือเป็นปีที่สำคัญของความสัมพันธ์ของรัสเซียไทยที่ดำเนินมานับเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแล้วการสนทนาระหว่างไทยรัสเซียเกิดขึ้นในบรรยากาศแบบดั้งเดิมซึ่งคงไว้ความเป็นหุ้นส่วนและความเข้าใจซึ่งกันและกัน นี่เป็นข้อความจากเพจ เฟซบุ๊ก สถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนะครับเป็นการตอกย้ำการพูดคุยความเป็นหุ้นส่วนและความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับในวาระที่ไทยกับรัสเซียนั้นมีความสัมพันธ์การทูตมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี
ค่ะ
นี่ นะครับ คือคุยกันแล้วคุยกันตั้งแต่วันที่เจ็ด
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ได้เพิ่งคุย
ใช่
คุยตั้งแต่วันที่เจ็ด
พฤษภาคม อา
เจ็ดพฤษภาคมดังนั้นเนี่ยครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งประเด็น ซึ่งที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจอะไรคุยก่อนที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีทางด้านที่คุณดอนนั้นเนี่ยจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
อืม อืมใช่
อ่า แล้วเพจสถานทูตเนี่ยเพิ่งเอามาปล่อยเมื่อคืนนี้
ค่ะ อา
เพิ่งเอามาปล่อยเมื่อคืนนี้
เหมือนมีนัยยะ
มันมีนัยยะบางสิ่งบางอย่างทางการเมืองระหว่างประเทศทางการทูตระหว่างประเทศนะครับ
อืม อา
นี่คือดุลนี่คือดุล
ค่ะ
ดุลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะผมบอกได้แค่นี้แหละคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องของทางด้านรัสเซียกับโปแลนด์กันหน่อยเป็นความคืบหน้านะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ เก้า พฤษภาคมเนี่ยที่เป็นวัน Victory Day ของรัสเซียนะปรากฏว่า เซอร์เกียอันดรีฟเนี่ยซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตรัสเซียนะเขาก็เดินทางนะคะที่กรุงวอร์ซอเนี่ยเพื่อไปเพื่อไปนำดอกไม้เนี่ยนะคะไปไปแสดงความยินดีในตรงนั้นและปรากฏว่าเนี่ยก็ไปเจอกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยที่อาจจะสนับสนุนยูเครนเนี่ยนะคะมานำสีเนี่ยสีแดงเนี่ยมาสาดใส่เขา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย มีการเรียกเอกอัครราชทูตโปแลนด์ประจำกรุงรัสเซียเนี่ยเข้าพบเพื่อรับหนังสือ บอกว่ารัสเซียเนี่ยคาดหวังคำขอโทษอย่างเป็นทางการจากผู้นำโปแลนด์แล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แล้วก็ต้องการคำรับประกันด้านความปลอดภัยแก่เอกอัครราชทูตรัสเซียรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนในสถาบันต่างแดนของรัสเซียในโปแลนด์แล้วบอกได้ว่าเรื่องของการตัดสินใจมาตรการต่างๆจะมีเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาตอบสนองของโปแลนด์ต่อข้อเรียกร้องจากรัสเซียแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์ก็เคยออกมาบอกว่าคือจุดจุดเปลี่ยนต่างๆจุดยืนต่างๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปคือบรรดาผู้แทนทางการทูตต่างชาติเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองไม่สำคัญว่าทางด้านของโปแลนด์จะรู้สึกเห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาลของบรรดาผู้แทนทูตเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืมนี่ฮะรัสเซียนั้นบอกว่าต้องขอโทษอย่างเป็นทางการนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้ายังไม่จัดการไม่ดำเนินการเอาคืน
อืม
เอาคืนฮะ นะทีนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับคุณผู้ชมครับในเมืองเคอร์ซอนเมืองเคอร์ซอนเนี่ยอยู่ในยูเครนนะฮะแล้วก็เป็นเมืองแรกที่กองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยสามารถยึดได้นะเมืองนี้เนี่ยกองทัพรัสเซียยึดมาเป็นที่เรียบร้อยนอกจากยึดก่อนนี้หน้านี้มีข่าวว่ารัสเซียนั้นเนี่ยจะให้มีการลงประชามติในเมืองนี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะแยกตัวออกมาจากทางด้านยูเครนแต่ว่าการลงประชามตินั้นยังไม่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าฝ่ายบริหารของเมืองนี้เนี่ยหนีตายกันไปหมดแล้ว
อ้าว
นะครับพอหนีไปหมดปุ๊บเนี่ยล่าสุดนั้นเนี่ยนะรัสเซียนั้นเนี่ยก็ไปแต่งตั้งเนี่ยนะครับคนที่ฝักใฝ่ฝ่ายรัสเซียเนี่ยเข้ามาบริหารเมืองเคอร์ซอนอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
มาบริหารเนี่ยล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า ในขณะที่มีการบริหารและก็การดำเนินการอยู่ในเวลานี้เนี่ย มีการออกมาพูดคุยของผู้ว่าการยาเซสลาฟสกัตครอฟนะครับกรัสครอฟบอกว่าสถานการณ์เวลานี้เนี่ยมันยากลำบากมากที่จะต้องเผชิญนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเนี่ยครับเข้าไปดำเนินการทางทหารอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งสิ่งที่ทางด้าน มีการเสนอเนี่ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือเมืองนี้เนี่ยเขาเสนอว่า ให้รัสเซียนั้นผนวกเป็นของรัสเซียซะ
อ๋อ
คือคนในเมืองเคอร์ซอนนั้นเนี่ยมีการเริ่มเสนอแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ให้รัสเซียผนวกเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเสียพวกเขาจะยอมอยู่ภายใต้การดูแลของรัสเซียเพราะว่าน่าจะ
เป็น อืม
ดีกว่าการอยู่ภายใต้การดูแลของทางด้านยูเครน
อืม
แล้วก็รัสเซียมีการตอบกลับไปแล้วนะครับว่าให้เป็นเรื่องของประชาชนคนเมืองเคอร์ซอน
ค่ะ
ว่าจะเลือกอย่างไร
อา
นี่ ดังนั้นจับตาดูนะครับสถานการณ์นี้เนี่ยครับสำหรับเมืองเคอร์ซอนนั้นอาจจะมีการลงประชามติเพื่อแยกตัวออกจากยูเครนและเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในอนาคตอันใกล้นี้นะนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
ส่วนกรณีเรื่องของการเจรจาการหยุดยิงหรือว่าการเจรจาสันติภาพกันเนี่ยนะคะทางด้านของอันโตนิโอ โกเตเลสเลขาธิการของสหประชาชาติเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้บอกว่า ณตอนนี้เองเนี่ยยังไม่เห็นวี่แววนะคะเรื่องของสถานการณ์การปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนคือตอนนี้ยังดูเหมือนว่าจะไม่ยังไม่มีโอกาสที่จะมีการหยุดยิงในระยะยาวรวมไปถึงเรื่องของความคืบหน้าของการเจรจาที่จะนำไปสู่การลงนามในข้อตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศนี้เขาบอกว่าเขาเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันซึ่งทางด้านของเลขาธิการสหประชาชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นของการขับเคลื่อนกลไกทางการทูตนอกเหนือจากนี้ก็มีการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับทางพลเรือนของยูเครนด้วยค่ะ
ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านคริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีนะครับคุณผู้ชมครับออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะยึดทรัพย์สินจากธนาคารกลางของรัสเซียที่ถูกคว่ำบาตรเพื่อนำไปช่วยฟื้นฟูยูเครนนะครับบอกว่าเหล่าพันธมิตรตะวันตกเนี่ยกำลังดำเนินการเดินหน้าอายัดทุนสำรองระหว่างประเทศจำนวนมหาศาลของธนาคารกลางรัสเซียเพื่อตอบโต้กรณีที่รัสเซียนั้นใช้กำลังทหารเนี่ยครับไปเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครนยังมีการยึดเอาเรือยอชต์คฤหาสน์หรูงานศิลปะต่างๆของบรรดาบุคคลทรงอิทธิพลทางการเมืองและก็ทางนักธุรกิจทางรัสเซียเนี่ยครับนับตั้งแต่มีเสียงเรียกร้องในสหภาพยุโรปและสหรัฐบอกว่าทรัพย์สินที่ยึดมานั้นเนี่ยให้นำไปฟื้นฟูประเทศยูเครน นะก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยเยอรมนีนั้นก็ดำเนินการในการที่จะไปศึกษานะครับว่าจะทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือ เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาพูดไปแล้วโจเซฟบอร์เรลเนี่ยนะทางด้านสหภาพยุโรปเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้รวมถึงทางด้านในส่วนของนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็บอกว่ายูเครนจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันแล้วล่าสุดเนี่ยนะสเกลารอฟก็ออกมาบอกนะว่าการที่ยุโรปนั้นเนี่ยไปยึดทรัพย์สินของบรรดามหาเศรษฐีชาวรัสเซียรวมถึงทรัพย์สินของรัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยมันไม่แตกต่างอะไรกับโจร
ค่ะ อืม
นะคือเป็นพวกที่ชอบลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นนะ
ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูทางด้านของญี่ปุ่นกันหน่อยนะคะบอกว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดนี้ก็มีการประกาศอายัดทรัพย์ธนาคารสเปอร์แบงก์แล้วก็ธนาคารอัลฟาแบงก์นะคะซึ่งเป็นสองสถาบันการเงินรายใหญ่ที่สุดในรัสเซียซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นการนโยบายนะมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียซึ่งนโยบายตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้บริษัทต่างๆในญี่ปุ่นต้องหาทางอื่นในการชำระเงินเพื่อดำเนินธุรกิจกับรัสเซียต่อไปแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของการอายัดสองสถาบันนี้นะคะแต่ว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยยังมีการประกาศห้ามไม่ให้บุคคลแล้วก็นิติบุคคลใดๆของญี่ปุ่นลงทุนครั้งใหม่ในรัสเซียที่ให้พวกเขาเนี่ยถือหุ้นได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปรวมไปถึงเรื่องของการกู้ยืมเงินโดยมีกำหนดชำระเกินหนึ่งปีก็ไม่สามารถทำได้ด้วยฉะนั้นตอนนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือบริษัทของญี่ปุ่นเองประชาชนชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยเรื่องของการดำเนินการในรัสเซียก็ประสบปัญหาเพราะว่าเรื่องของการขนส่งก็มีปัญหาแล้วยิ่งประกาศกันแบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันยิ่งยากลำบากมากขึ้นเพราะว่าทางภาครัฐของญี่ปุ่นก็มีการประกาศเรื่องของการจำกัดการลงทุนไปด้วยค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวจากทางด้านบอริสจอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษกันบ้างนะครับเดินทางไปเยือนสวีเดนและก็ฟินแลนด์เพื่อทำการลงนามในสนธิสัญญาใหม่ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของทั้งสองประเทศโดยในเนื้อหาของสัญญาระบุว่าจะมีการแบ่งปันข่าวกรองที่เข้มข้นร่วมกันเร่งการฝึกทหารร่วมกันและให้การสนับสนุนด้านความปลอดภัยในทั้งสามประเทศรวมไปถึงยุโรปตอนเหนือนะครับทั้งนี้สหราชอาณาจักรนั้นบอกว่ามีความตั้งใจจะให้การสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธของทั้งสองประเทศหากต้องเผชิญกับวิกฤตหรือว่าถูกโจมตีโดยการรับรองครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฟินแลนด์และสวีเดนนั้นมีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับการตอบโต้จากรัสเซียหากทั้งสองประเทศสมัครเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ในการการแถลงข่าวที่สวีเดนนั้นเนี่ยบอริสจอนสันบอกว่ากองทัพรัสเซียโจมตียูเครนเพื่อต่อต้านประเทศอธิปไตยสงครามในยูเครนบีบให้ทุกฝ่ายต้องตัดสินใจเรื่องยากแต่ประเทศอธิปไตยต้องมีอิสระในการตัดสินใจโดยปราศจากในเรื่องของความกลัวหรืออิทธิพลหรือภัยคุกคามจากการตอบโต้ใดๆที่จะเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆประเทศในกลุ่มนอร์ดิกอย่างนอร์เวย์เดนมาร์กและก็ไอซ์แลนด์ที่เป็นสมาชิกนาโต้ก็ได้ส่งสัญญาณหลังจากเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับข้อตกลงความมั่นคงที่สหราชอาณาจักรทำร่วมกับสวีเดนและก็ฟินแลนด์ว่าทางกลุ่มนั้นกำลังทำงานร่วมกันในการประกาศความร่วมมือทางการเมืองซึ่งอาจจะทำให้มีการรับรองความมั่นคงเพิ่มเติมให้กับสวีเดนและก็ฟินแลนด์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเช่นกันนะครับในขณะที่ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางด้านฟินแลนด์นั้นก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับบอกว่าการที่ฟินแลนด์นั้นจะตัดสินใจเข้านาโต้เนี่ยเหตุมาเพราะรัสเซียไปใช้กำลังทหารกับยูเครนนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วบอกว่าถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยฟินแลนด์นั้นก็คงไม่ตัดสินใจแบบนี้
อืม ค่ะ
ในทางฟินแลนด์เนี่ยก็รอดูอีกรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีการพูดคุยกันโดยเฉพาะการเมืองเนี่ยจะพูดคุยกันในวันที่สิบห้านี้
ใช่ อืม
นะฮะว่าจะเอาอย่างไรกันต่อนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่จะพักเบรกกันเนี่ยนะคะ เราพักเรื่องร้อนๆเนี่ยไปดูนะคะ เรื่องของ Top Fan กันหน่อยเพราะว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนๆของ Top Fan กันแล้วก็ได้ติดตามกันเนี่ยต้องบอกมีรายการใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากคอนเทนต์พิเศษพิเศษเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่ชอบเรื่องราวของ In Trend หรือว่าเรื่องราวติดกระแสเดี๋ยวมุ้ยจะพาไปดูไปดูไฮไลท์ก่อนเลยค่ะ ไปต้องใส่แฮชแท็กแล้วว่าแฮชแท็กมุ้ยติดเทรนด์
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่แถวฝั่งธนนะ
ใหญ่มาก จานใหญ่มาก โอ้โห มากันขนาดนี้จ้า มุ้ยติดเทรนด์
เป็นแฟนกันแล้วต่อโปรกันนะ ต่ออายุสมาชิกราย หก เดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับแก้วเซรามิกสีขาวลาย TOPNEWS และหมวก bucket ลาย Top Fan สุดเก๋ไม่เหมือนใคร ต่ออายุสมาชิกราย หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อย บาท รับกระเป๋าเดินทางล้อลาก สี่ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วลาย Top Fan เป็นแฟนกันแล้วสามารถต่อสมาชิกได้ที่ Line แอด Top Fan หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ พิเศษขนาดนี้ไม่ต่อไม่ได้แล้ว รีบต่อกันมาเยอะๆนะ
นะคะฝากความน่ารักเอาไว้ด้วยนะคะ
คือนี่ทีมงานตัดต่อของท็อปแฟนเนี่ยนะทำผมงงเลยฮะ งงยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม เขาให้มาเนี่ยบอกว่าม่วยติดเทรนด์
อ่า
episode หนึ่งนะ อี พีหนึ่ง
ค่ะอ่า
คอนโดของคนรักสัตว์เลี้ยง แต่ไฮไลท์ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยจานใหญ่เลยจานใหญ่เลยผมเลยถามน้องม่วยเลย อาหารหมาเหรอครับ
ไม่ก็พาไปดูคอนโดแล้วแวบหนึ่งแวบหนึ่งไงนะคะร้านนิดเดียวแต่ว่า
คือคือในไฮไลท์มันไม่มีเรื่องคอนโดสุนัขเลยนะฮะ
เน้นหนักไปทาง <laughs> มีนิดเดียว
มันไม่มีเลยอ่ะ
<laughs>
ตกลงคือทำเรื่องอะไรกันแน่
แต่คือเน้นไงพอเน้นไปดูคอนโดของเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์แล้วก็เน้นทางอาหารมากกว่านะคะฝากด้วยนะฝากด้วยนะคะสำหรับท็อปแฟนนะคะที่ยังไม่เป็นสมาชิกกันนะคะก็ add Line ไปได้ที่ Line แอท ท็อปแฟนนั่นเองค่ะ
ครับพักกันก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะครับล่าสุดบัลแกเรียนั้นที่ถูกตัดการจ่ายก๊าซจากทางด้านรัสเซียบอกเขาได้ที่ซื้อใหม่แล้วนะนะจากที่ไหนเดี๋ยวมาตามกันในช่วงหน้าครับ
อืม ค่ะ